titaree xiaowang เจ็ดแปดเก้า สวัสดีค่ะ ละครดีๆยังคงมีปรากฏให้เห็นในทุกๆปี และการสร้างละครให้ประสบความสำเร็จก็ไม่ใช่เรื่องง่าย การประกาศรายงานทางการเงินของเจฟสัน เมื่อไม่นานมานี้ ซึ่งได้ทำให้ชาวเน็ตจำนวนมากให้ความสนใจ กับข่าวที่เอ็ดฟอร์ดทำเงินให้กับโปรดิวเซอร์อย่างมหาศาล และรอดพ้นจากวิกฤตทางการเงิน และยังมีละครอื่นๆอีกหลายเรื่อง ในรายงานทางการเงินของเจฟสัน ซึ่งหนึ่งในนั้นได้ออกอากาศมาแล้วในปี สองพันสิบเจ็ด และยังคงทำกำไร สาม ล้านหยวน หรือ สิบห้าจุดสี่เจ็ดหก ล้านบาท ให้กับบริษัทในปี สองพันยี่สิบเอ็ด อีกด้วย ต้องบอกว่าหูเกอและหลิวอี้เฟย นักแสดงนำคู่นี้ยังคงเป็นแสงจันทร์สีขาว ในใจของใครหลายๆคน และเอฟเฟกต์ของ ไอ พี ของละครเรื่องนี้ ยังคงดำเนินต่อไปจนถึงทุกวันนี้ ไม่เพียงแค่นั้นเซียนกระบี่พิชิตมารยังได้ออนแอร์มาแล้ว สิบเอ็ด ปี และยังคงทำรายได้สุทธิหลายสิบล้านหยวนทุกปี ต้องบอกว่าละครเรื่องนี้เป็นละครสมบัติอย่างแท้จริง นอกจากนี้ยังพิสูจน์ว่าการผลิตภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ ยังคงต้องสร้างรายได้ในระยะยาว และความร้อนแรงสำหรับการเข้าชมชั่วคราว ถูกกำหนดให้อยู่ได้ไม่นาน และเรื่องที่อยากพูดถึงในวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งละครที่ทรงคุณค่า และล้ำค่ามากเช่นเดียวกัน เมื่อมีข่าวปรากฏออกมาก็มีเรื่องให้ต้องแปลกใจอีกครั้ง เฉินฉิงลิ่งที่นำแสดงโดยเสี่ยวจ้านและหวังอี้ป๋อ ได้ปรากฏในสถิติข้อมูลที่เชื่อถือได้อย่างมาก ในญี่ปุ่น ในปี สองพันยี่สิบ เฉินฉิงลิ่งได้ติดอันดับ สาม และในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ติดอยู่ในอันดับที่ ห้า ในรายการละครประจำปีของ Oricon ดี วี ดี ที่มียอดขายสูงถึง หกร้อยห้าสิบ ล้านเยน หรือมากกว่า สี่สิบเอ็ด ล้านหยวน หรือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามจุดห้าห้าสอง ล้านบาท หมายเหตุอย่างเป็นทางการก็คือ ยอดขายของเฉินชิงลิ่งได้มียอดขายสูงขึ้น ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เมื่อเทียบกับปี สองพันยี่สิบ และละครโทรทัศน์ดีๆก็หาได้ยากมากในปัจจุบัน ท้ายที่สุดแล้วละครเรื่องนี้ก็ยังคงตราตรึง อยู่ในหัวใจของแฟนๆทั้งในประเทศและต่างประเทศ นับไม่ถ้วน ซึ่งก็น่าทึ่งอย่างมากค่ะ และยอดขายรวมยังคงเติบโตไม่หยุด นี่คือเอฟเฟกต์หางยาวที่ได้รับการรับรองจากผู้แพร่ภาพ กระจายเสียงในต่างประเทศ แม้ว่าการออกอากาศจะเป็นปีที่สี่แล้ว แต่ก็ยังมีรายได้ที่สูงมากเช่นนี้ ดูเหมือนว่าชาวซากุระจะชอบละครเรื่องนี้มากเป็นพิเศษ ยิ่งดูยิ่งชอบ เมื่อพูดถึงเฉินชิงลิ่ง จะบอกว่าละครเรื่องนี้สามารถสร้างสองหนุ่ม ให้กลายเป็นนักแสดงในตำนาน และก้าวเข้าสู่ระดับบนสุดในวงการบันเทิง และสามารถเรียกได้ว่าพวกเขาสามารถโรยน้ำตาล ไปพร้อมๆกับความกล้าหาญ ในละครที่เป็นความท้าทายของธรรมชาติของมนุษย์ การแต่งกายแบบโบราณยังสามารถสะท้อนให้เห็นภาพที่หล่อเหลาสะดุดตามาก ของพวกเขา เขาอาจจะมีอิทธิพลในระยะยาวในตลาดละครในประเทศ แต่เขาก็ถูกทำลายอย่างสิ้นเชิงโดยขอบเขตของวัฒนธรรม และขนบธรรมเนียมประเพณีของประเทศ แม้ว่าละครแนวชายรักชายจะไม่เป็นที่ยอมรับในประเทศจีน แต่ก็เชื่อได้ว่าความงดงามของละครเรื่องนี้ ยังคงมีอยู่และจะไม่ถูกรบกวนจากภายนอก เช่นเดียวกับเว่ยอูเซียน ในบทละครคลาสสิกของเฉินชิงลิ่ง แม้ว่าเขาจะเต็มไปด้วยผู้คนที่พลุกพล่านบนท้องถนน แต่เขาก็ชอบอยู่คนเดียวบนสะพานไม้ในความมืด คุณค่าที่ถูกต้องจะไม่ถูกลืมเลือนตามกาลเวลา ท้ายที่สุดแล้วต่างประเทศไม่ได้เกี่ยวข้องอะไร กับค่านิยมที่ไม่ถูกต้องของชายรักชาย ดังนั้นจึงไม่มีการวิพากษ์วิจารณ์ใดๆ จากผู้ชมในต่างประเทศสำหรับละครแนวนี้ และการไล่ตามละครก็เป็นเรื่องง่ายสำหรับพวกเขา ละครรักโรแมนติกในเมืองสมัยใหม่ จะออกอากาศทุก สองสาม เดือน และในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือ ดุจดวงดาวเกียรติยศ เป็นเรื่องราวความรักของดาราหญิง และวิศวกรการบินและอากาศ การปรากฏตัวของเร่อป่าและหยางหยาง มีส่วนทำให้ความนิยมในการออกอากาศของเรื่องนี้ ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากค่ะ และละครรักโรแมนติกในเมืองสมัยใหม่ ที่มีชื่อเสียงมากที่สุด หลังจากฤดูใบไม้ผลิปี สองพันยี่สิบสอง ก็คือเรื่องคุณคือคำปฏิญาณแห่งรัก ที่นำแสดงโดยเสี่ยวจ้านและหยางจือ ได้ออกอากาศในครึ่งเดือน และปริมาณการออกอากาศมีเสถียรภาพมากกว่า สี่พัน ล้านครั้ง ในระหว่างการออกอากาศหัวข้อต่างๆ ยังคงเป็นที่นิยมและร้อนแรงมาก อีกทั้งยังเป็นผู้ชนะที่ยิ่งใหญ่ในเดือนมีนาคม และเดือนเมษายนอีกด้วยค่ะ อย่างไรก็ตาม ผ่านไปได้เพียงหนึ่งเดือนนับตั้งแต่วันสิ้นสุดการออกอากาศ และละครเรื่องนี้ได้กลายเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันอย่างมาก ของชาวเน็ตเรื่องของการลอกเลียนแบบ ละครเรื่องนี้ถูกตั้งคำถามว่า สตอรี่บอร์ดคล้ายกับละครเรื่อง The Secret in the Dark Grid ละครเรื่องนี้ถูกลอกเลียนแบบจริงหรือ ละครทั้งสองเรื่องนี้เป็นผลงานที่ออกอากาศของครอบครัวแมงโก้ทั้งคู่ The Oath of Love ได้ออกอากาศทางออนไลน์บนแพลตฟอร์มของ Tencent และ The Secret in the Dark Grid ได้ออกอากาศทางเว็บแคสต์ของ Mango Channel เมื่อพิจารณาจากภาพเปรียบเทียบที่ชาวเน็ตทำออกมาจำนวนมากแล้ว ต้องยอมรับว่าคล้ายกันมากจริงๆค่ะ การจัดองค์ประกอบภาพที่ถ่ายจากฉากต่างๆ เช่นการสวมรองเท้า ยกมือ การถ่ายรูป ซึ่งก็ต้องยอมรับว่ามีความคล้ายคลึงกันมากจริงๆ ไม่ได้แตกต่างกันเลย ไม่มีอะไรมากไปกว่าการเปลี่ยนแปลงของนักแสดงนำสองคนเท่านั้น มีสกรีนช็อตแบบนี้มากกว่าหนึ่งภาพ หากเราไม่ทราบว่า The Oath of Love ได้ถูกถ่ายทำก่อนละครเรื่องดังกล่าว อาจเป็นการลอกเลียนแบบอย่างแน่นอนค่ะ แม้ว่าละครเรื่อง The Secret in the Dark Grid จะออกอากาศในเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งเร็วกว่า The Oath of Love มากกว่าครึ่งปี แต่ The Oath of Love ก็ถ่ายทำเสร็จในปี สองพันสิบเก้า ในขณะที่ The Dark Grid ได้เปิดตัวในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เท่านั้น วันที่ถ่ายทำสามารถอธิบายได้ทุกอย่าง ถ้าจะพูดถึงเรื่องของการลอกเลียนแบบ ก็น่าจะเป็นอันหลังที่ลอกเลียนแบบมากกว่า แต่พอพิจารณาจากข้อมูลที่เรียกกันว่าหลักฐานแล้ว ชาวเน็ตก็บอกว่า แนวละครหวานๆมีแนวคล้ายๆกันหมด ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่องก็คล้ายๆกัน และภาพที่ถ่ายก็เป็นธรรมชาติเหมือนกัน อันที่จริงเป็นที่เข้าใจแล้วว่า ทำไมละครรักโรแมนติกแสนหวาน จึงสามารถดึงดูดผู้ชมจำนวนมากได้ด้วยการเปลี่ยนเนื้อเรื่อง เพียงเล็กน้อย และนักแสดง ละครหวานๆมีพล็อตเรื่องแบบง่ายๆ สนุกสนาน ดูแล้วไม่เบื่อ เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นรากฐานของความสำเร็จของละครรักโรแมนติก ไม่ว่าจะเป็นศัตรูตัวฉกาจของละครในเมืองสมัยใหม่ อย่าง The Oath of Love หรือ The Secret in the Dark Grid ก็สามารถชนะใจคนดูได้เพราะหัวข้อที่คัดเลือกมาแล้วอย่างดี ใน The Oath of Love หมอหนุ่มที่หล่อเหลาหน้าตาดี มีฐานะที่สูงส่ง และมีหน้าที่การงานที่ดีมาก ได้พบรักกับเด็กสาวนักศึกษามหาวิทยาลัย ที่มีฐานะธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง เริ่มตกหลุมรักกับความเข้าใจผิด และเยียวยาซึ่งกันและกัน ระหว่างที่คบกัน การนำเสนอเรื่องราวแบบสองทางนี้อบอุ่นมาก ใน The Dark Grid เด็กสาวที่น่ารักและอ่อนหวาน ได้ตกหลุมรักเด็กชายที่มีความอัจฉริยะ และดื้อรั้น ทั้งสองเริ่มต้นที่ห้องเรียนเดียวกัน และพวกเขาก็เริ่มต่อสู้จากปัญหาเล็กๆ น้อยๆ ไปสู่การดูแลซึ่งกันและกัน เรื่องราวในกิจวัตรประจำวันของละครเรื่อง I Only Like You ที่ออกอากาศในปี สองพันสิบแปด ก็เป็นแบบนี้เช่นเดียวกัน ไม่น่าแปลกใจเลยที่ละครเรื่องนี้ได้รับความนิยมในตอนนั้นอีกด้วย ละครรักโรแมนติกเหล่านี้ ก่อนที่จะถูกสร้างเป็นภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ ผลงานต้นฉบับได้รวบรวมผู้อ่านทางอินเทอร์เน็ตจำนวนมาก ผู้อ่านชอบดูเรื่องราวความรักที่หวานและโรแมนติก และชอบความไร้เดียงสาของหนุ่มน้อยและสาวน้อย แม้ว่าจะเป็นเรื่องราวในกิจวัตรประจำวันทั่วไป ก็จะยังคงเป็นสิ่งที่ได้รับความนิยมสำหรับสิ่งนี้ หลังจากถูกดัดแปลงเป็นละครแล้ว ผู้ชมก็เต็มใจที่จะจ่ายเงินสำหรับละครเหล่านี้ ตามที่ผู้กำกับ Love in Delicious กล่าวว่า เขาทำละครเรื่องนี้เพียงเพื่อให้คนดูได้กินน้ำตาล ในวันที่ยากลำบาก ดังนั้นหากคุณสามารถเห็นชายและหญิง ภายใต้เลนส์ของเขา แม้ว่าชีวิตของคุณจะเจอปัญหาที่ยิ่งใหญ่แค่ไหน พวกเขาจะสามารถลุกขึ้นได้อีกครั้ง เพื่อค้นหาอุดมคติและความสุขของพวกเขาเอง นักแสดงนำชายและหญิงในละครรักโรแมนติก ไม่ใช่ตัวละครที่สมบูรณ์แบบ อาจจะมีปัญหาบ้าง อาจจะมีอุปสรรคในใจหรืออาจทำผิด แต่โชคดีที่พวกเขามีความรักในครอบครัว และมิตรภาพรอบตัว และสิ่งเหล่านี้ทำให้พวกเขาลุกขึ้นได้อีกครั้ง ซึ่งก็ทำให้พวกเขาเข้มแข็งและเติบโตได้ด้วยตัวเองในที่สุด ดูเหมือนว่าเรื่องราวเหล่านี้ได้กลายเป็นความฝันของใครหลายๆคน เป็นเรื่องง่ายๆและสนุกสนาน โครงเรื่องยังคงดำเนินไปในแบบที่ผู้ชมสามารถเลียนแบบ การใช้ชีวิตในประจำวันได้ ผู้ชมจะไม่รู้สึกหดหู่หลังจากดูละคร และโดยพื้นฐานแล้วไม่มีกฎเกณฑ์ในการรับชม นี่คือกุญแจสู่ความสำเร็จของละครเกี่ยวกับเรื่องราวในกิจวัตรประจำวัน ของละครที่เซียวจ้านนำเสนอในเรื่อง The Oath of Love และในวันนี้พี่พันธ์ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ